สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีเสาร์วันที่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเสาร์นี้อากาศสดใสครับผมหลังจากที่เมื่อวานนี่ฝนตก วันนี้พามาเลาะเบิ่งสวนกันครับพี่น้อง ต้นไม้กับพ่อยสดชื่นไปนำนะครับเนาะ ต้นกล้วยอันนี้เป็นกล้วยกล้วยน้ำว้าต้นเตี้ยครับกล้วยน้ำว้าต้นเตี้ย เตี้ยอีหลีครับเพียงแอวผม <laughs> ต้นนี้อายุประมาณผมค้นมาปลูกได้ประมาณสามเดือนสามเดือน กล้วยน้ำว้าต้นเตี้ย อันนี้บักฮุ่งที่ป้าเพิ่นให้นะครับเพิ่นให้มาเมื่อวานเอามาปลูกไว้ ยัง ชุ่มชื่นอยู่ นะครับ อันนี้อันนี้จะเป็น กล้วยหอมทองครับกล้วยหอมทองอายุหกเดือน นะครับ กำลังสิเริ่มมีแตกหน่อต้นนี้เอียงอย่างแห้งเลย ได้ให้น้ำตลอดก็เริ่มสดชื่นครับต้นไม้ในสวน หอมทองอายุหกเดือนอุ้ย ผมบ่ได้ค้ำว่ามันสิต้องได้ค้ำแล้วบ่ เอียงอย่างแห้งเลยครับพี่น้อง นี่บักฮุ่งต้นหนึ่งต้นฮุ่งหน่อย อันนี้จะเป็นบักกอกน้ำครับพี่น้องบักกอกน้ำ จะรอดบ่นี่มันคือแห้งเลี้ยงเขาเลี้ยงเขา บักกอกน้ำซื้อมาไว้ต้นหนึ่งพาได้กินหน่วยเพิ่นว่า ยามเช้าก็มีเสียงนกเสียงกาบรรยากาศบรรยากาศยามมื้อเช้าอยู่ ไร่อยู่นาอยู่หัวอยู่สวนก็พอได้ ผ่อนคลายเจ้าของครับรีแลกซ์ นี่ก็เป็นบักขามเทศครับ บักขามเทศ ผมบ่มั่นใจว่าพันธุ์หยังน่าจะเป็นสีชมพูเหรอครับเนื้อมันเป็นสีชมพูนะครับเนาะ เนื้อเป็นสีชมพูมื้อนี้น่าจะพอได้เก็บอยู่จักหน่วยสองหน่วย พอได้ไปฝากน้องใบบุญนะครับเนาะ ฝากน้องใบบุญ มากินบักขามเทศ นี่เป็นต้นที่ ที่หน่วยเพิ่น หน่วยเพิ่นโลนนกกิน ก็เกิดขึ้นมา ได้เกือบปีแล้วล่ะครับ เห็นเพิ่นต้นใหญ่แล้วก็เลยบ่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 ตัดเพิ่น ต้นนี้เป็นกล้วยน้ำว้าต้นนี้บ่แม่นต้นเตี้ย กล้วยน้ำว้าธรรมดา ต้นนี้อายุน่าจะ พอๆกับกล้วยหอมทองครับ ประมาณหกเดือนถ้าจำบ่ผิดนะครับ โอ้ยหักลงอีกแล้ว <laughs> ไอ้กล้วยหักลงอีกแล้วต้นนี้น้ำว้าคือกันครับต้นสูงต้นนี้อายุน่าจะแปดเดือนแล้ว แปดเดือนเกือบพอปีแล้วเกือบพอปีแล้วครับ ต้นสูงแห้งยังบ่ทัน ออก ปีให้ได้เห็นเลยครับ ชะอมผักขาครับผักขาปลูกไว้นี่สี่ต้น ผักขาปลูกไว้สี่ต้นเริ่มแตกยอดแล้วครับหลังจาก สามสี่มื้อว่างหันนี่เก็บไปฝากป้า เริ่มแตกยอดให้เห็นอีกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเขียวเสวยเขียวเสวยต้นนี้อายุสามปีแต่ว่าปีแรกนี่ถืองัวกิน พอดีล้อมไปพอดีงัวหน่อยเพิ่นเขามากิน ปีที่แล้วบ่เป็นหน่วยปีนี้เริ่มจับหน่วยครับแต่ว่าจักสิพอได้กินบ่ แห้งเหี่ยวลงแบบนี้ครับ บ่ค่อยแข็งแรงปานใดก็บ่เป็นหยังครับ แล้วแต่เพิ่น <laughs> ตามธรรมชาติของเพิ่น นี่ก็เป็นหอมทองหอมทองปทุมคือกันครับ อายุซ้ำกันโอ้ เงานี่เป็นแตกนอสองนอแล้ว ส่ำนี้ก็ชื่นใจเด้ครับสำหรับบ่าวแมน <laughs> แตกนอส่ำนี้ก็ชื่นใจ พอได้เห็น การเปลี่ยนแปลงของเพิ่นการ มีผลผลิตของเพิ่นนะครับมันก็มีความสุข อันนี้เป็นไผ่เลี้ยงไผ่ล่ำครับไผ่ล่ำ ไผ่ล่ำเลี้ยงไว้ใส่ล่ำแต่ว่าตอน เพิ่นเป็นนอขึ้นมายาวๆว่าจงไว้ถือ ล่มปีที่แล้วพัดหักครับพอเราเสียดายอย่างคักพอลำมันงาม ปีนี้ไว้กันไหมครับแต่ว่าสิอดกินหน่อไม้ได้บ่แค่นั้นเองหน่อไม้มันก็ บ้านเฮากับหน่อไม้มันก็เป็นของที่เข้ากันเนาะ พอได้แกงอันนี้เป็นน่าจะเป็นบงหวานครับผมบ่มั่นใจในพันธุ์ไผ่ตัวนี้ ว่าไผ่กินนอผมก็นึกว่ามันกินนอแบบใหญ่ๆพอได้แกงมันกลายเป็นนอน้อยๆแบบนี้ครับ ผู้ใดฮู้ช่วยคอมเมนต์ตอบผมหน่อยครับว่ามันเป็นไผ่อิหยัง ผมคิดหลายตลบเลยว่าจะเอาออกดีบ่บ่ดี นี่ครับ นอมันน้อยๆแบบนี้ครับแต่ว่ากินดิบได้สาวปามว่าเป็นบงหวาน สาวปามแฟนผมว่าเป็นบงหวานแต่ว่าผมก็บ่มั่นใจว่ามันเป็นไผ่หยังนะครับ ไผ่หูรบกวนช่วยคอมเมนต์ตอบหน่อยครับ <laughs> ซื้อมาว่าไผ่กินนอบ่คิดว่าสิเป็นกินนอดิบแบบน้อยๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าสาวปามเราว่าเรามักอยู่เพิ่นว่าเอ้ามักก็เอาไว้ ค่อยแต่งกิ่งไปเรื่อยๆให้เพิ่นบ่ บ่รกบ่ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็น ฝรั่งกิมจูบักซีดาครับ นี่ห่อไว้โอ้น้ำครั้งเดียวต้องเอากรรไกรมาหนีบถุงออกแล้ว เพราะมันหนีบทุกใบอยู่บ่ได้หนีบทุกใบตัวนี้ เป็นหน่วยแล้วครับปีนี้เป็นหน่วยดกอยู่ครับผมเอาไว้ทุกหน่วยเลย มื้อวานเก็บหน่วยหนึ่งไปกินอยู่นี่โอ้สุก สุก บ่กรอบเลยครับเป็นทางนิ่มแล้ว ก็เลยมื้อนี้น่าจะเก็บได้หลายลูกอยู่เพราะว่ามันมันเป็นใส่ๆเดียวกันประมาณหลายลูกอยู่เราจะได้เก็บมันนี่แหละครับ ปลูกไว้กับพ่อได้กินครับ อันนี้ก็จะเป็นบักม่วงแก้วขมิ้นครับบักม่วงแก้วขมิ้นตัวนี้ปีที่สองที่ออกลูกปีนี้ให้ลูกค่อนข้างดกเลยครับ นะ ปีที่สองที่มันออกลูกที่มันติดลูก ค่อนข้างดก ตอนแรกก็ตกใจเพราะว่าช่วงที่เพิ่นติดดอกใหม่ๆนี่ลมแห้งว่าโอ้ หน่วยหน่อยๆโลนทิ้งเบิดเลยครับ ตกใจอยากเพิ่นบ่ติดลูกแต่มันก็ติดลูกให้เฮาอยู่อันนี้เป็นบักซีดาหนุต้นที่สองครับปลูกไว้สองต้นนี่ครับเบิ่งใกล้ๆครับ หน่วย แง่ๆเก็บไว้ผมเก็บสู่ลูกเลยผมบ่ได้เอาทิ้งบ่อันบ่ได้ทิ้งจากลูกเลยหน่วยหน่วยใหญ่จะเก็บนี่ เพราะว่าเก็บเมื่อวานหน่วยซ้ำนี่มันนิ่มๆเลยครับ ก็สิเก็บไปกินแบบแข็งๆแบบ มันแข็งกรอบๆมันจะหวานอยู่นะครับยิ่งเฮาให้น้ำตลอดแบบนี้ผมให้น้ำบ่ขาดนะครับเพราะว่าได้มาอยู่บ้านแล้วก็ดูแลเพิ่นเต็มที่ เพื่อให้เพิ่นสิได้ผลผลิต ให้เฮาอย่าง ชื่นใจนะครับ อันนี้ก็หอมทองหอมทองอายุหกเดือนคือกันแต่ว่า จักเพิ่นถึงหยังครับ ตอนนี้เพิ่นใหญ่ซ้ำหมู่เพิ่นต้นมันหัก หักออกก็ ก็เลยเอาออกแล้วมันก็แตกหน่อขึ้นมาถอดย่อหน่อขึ้นมาใหม่ ก็กลายเป็นต้นเสยครับ <laughs> กลายเป็นต้นเสย อันนี้เป็น น้อยนาครับน้อยนา น้อยนาน้อยนาแถม อันนี้มันดอกของบ่บุนี่ดอกพวกนี้มันสิเป็นหน่วยบ่ครับพี่น้อง ผมบ่มั่นใจ ก็ประมาณนี้ครับต้นไม้อยู่ในสวนนะครับเนาะยังเป็นเล็กๆอยู่ อันนี้เป็น หอมทองคือกันหอมทองปทุมนะครับ ยังเป็นสวนเล็กๆอยู่ครับสวนเล็กๆที่ เพิ่งปลูกต้นไม้ได้สองสามปีแล้วก็เพิ่งได้มาดูแลปีนี้เต็มๆปีนี้ครับ พื้นที่ตรงนี้ผม ผมที่ไว้เพื่อที่จะ สร้างบ้านนะครับ แบ่งพื้นที่ไว้ แบ่งคนละครึ่ง สร้างบ้านไว้สร้างบ้านมุมนี้ ส่วนทางพุ่นจะเป็นหม่องปลูกผักสวนครัวไว้ถ้า บริโภคในครัวเรือนนะครับ ส่วนทางพุ่นก็เป็นไร่นาเอาไว้เฮ็ดนา ประมาณนี้ครับสวนนาน้อยของบ่าวแมน นะครับฝากตอนพี่น้องกับบรรยากาศอากาศ ดีๆมื้อนี้ เมื่อคืนเมื่อวานกับฝนตกกันหนักเติบอยู่ดิน ดินชุ่มหย่อนอยู่ครับ อ่ะมื้อนี้ฝากพี่น้องซ้ำนี้ครับผม สวัสดีครับ